ป่วยง่ายนะคะ ต่อไป มาดูอวัยวะต่อมาคืออะไรเอ่ย อ้าวจดบันทึกข้อ3อวัยวะตับ ตับค่ะ <laughs> ได้ยินครูนันทลิการร้องเพลงให้ฟังอยู่เพลงอะไร เพลงตับเหรอคะ หนูบันทึกลงไปนะคะตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา ตับใหญ่ที่สุดจะอยู่บริเวณช่องท้องตรงไหนช่องท้องเอ่ย ตรงไหนช่องท้อง ท้องของนักเรียนอยู่ตรงไหนจับสิ ท้องของนักเรียนอยู่ตรงไหนจับดู ซึ่งตับก็จะอยู่บริเวณช่องท้องแต่จะค่อนไปทางด้านขวา ตรงไหนข้างขวา ไม่ต้องค่ะ ซึ่ง ลักษณะของตับก็คือ นี่คือ ขยายใหญ่มาตับจะมีลักษณะเป็นกลีบ มีสีน้ำตาลออกสีแดงคล้ำนะคะ อันนี้คือลักษณะของตับไหนมองซิ เงยหน้าขึ้นมามอง ตะวัน อันนี้คือลักษณะของตับเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่กัน ตับมีหน้าที่อะไรเอ่ย หนึ่ง สร้างน้ำดีเพื่อย่อยอาหารบันทึกลงไปค่ะ อันสุดท้ายแล้วบันทึกลงไปเลยหนึ่งสร้างน้ำดีเพื่อย่อยอาหาร อาหารของเราที่เราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยค่ะถ้ามันไม่มีการย่อยมันจะเป็นไง มันก็จะอยู่ในนั้นแหละค่ะถ้าไม่มีการย่อยมันจะอยู่ในนั้นและจะทำให้เรา ทำงาน ร่างกายของเราทำงานผิดปกติดังนั้นเนี่ยตับจึงมีหน้าที่ผลิตน้ำดีเพื่อนำไปย่อยอาหารสองก็คือสร้างความร้อนหรือว่าความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะสามคือมีหน้าที่สะสมวิตามินต่างๆที่ร่างกายจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะสะสมเอาไว้เพื่อนำไปใช้นะคะ นอกจากนี้ตับยังมีหน้าที่ขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะคะ วิตามินที่ เป็นแหล่งสะสม ตับ จะมีหน้าที่เป็นแหล่งสะสมของวิตามินใช่ไหมคะซึ่งวิตามินที่ตับสะสมก็คือวิตามิน A D แล้วก็ B12 เคยได้ยินไหมคะ นักเรียนสรุปสั้นๆได้แล้วแต่เรา หน้าที่เช่นสร้างน้ำดี 2 สร้างความร้อน 3 สะสมวิตามิน ต่างๆนะคะ อีกนิดเดียวเราก็จะจบแล้ว เด็กๆต้องบันทึกให้ไวนะคะ สุมาลีเสร็จหรือยังคะ ถ้าเรามัวคุยกันไปด้วยเขียนไปด้วยจะเสร็จทันไหมคะ เราต้องหน้าต้องตา ฟังด้วยแล้วก็ บันทึกไปด้วยนะคะ แต่ห้องนี้ก็จดได้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูต้องไปดูที่ห้อง ปลายทางด้วยว่าเขาจะจดทันกันหรือเปล่า วันนี้เราจะเรียน3อวัยวะภายในก่อนเดี๋ยวอวัยวะอื่นเราจะเรียนกันในชั่วโมงหน้านะคะ เวลายังไม่หมดค่ะ อีกเยอะค่ะ <laughs> อ้าวจบเสร็จแล้วยัง เร็ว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  ใครข้อ2แล้ว ใครกำลังเขียนข้อ3อยู่ อ้าวมือลงไวๆเลยค่ะ
ผมยังไม่เสร็จเลย ผมแค่ถึงข้อหนึ่ง
ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้เลยนะคะ ดีมากดีมากดีมาก เอาส่วนใหญ่บันทึกเสร็จแล้ว เอามาดู การดูแลรักษาตับบ้าง ช่วยคุณครูอ่านหน่อยการดูแลรักษาตับข้อที่1คือทำอะไรคะ1 2 3พวก อาหารที่มีประโยชน์ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูพิกุลสอนไปแล้วใช่ไหมคะอาหารที่มีประโยชน์อาหารหมู่หนึ่งคืออะไรคะ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆเดี๋ยวที่เหลือก็จะมีพวกผักแล้วก็ถั่วหรือว่าผลไม้นะคะ ข้อ2ต้องทำยังไงเอ่ย นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ทำอะไรอีกคะ ออกกำลังกายเพื่อเป็นการดูแลรักษาตับด้วยออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ข้อ3ห้ามทำอะไรเอ่ย ดื่มอะไรคะ ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมาเพราะว่าสุราเนี่ยจะเป็นพิษต่อตับนะคะเป็นของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะ จบแล้ว เดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้ทำ เดี๋ยวคุณครูแจกใบงานให้นะคะ หนูส่งต่อไป ส่งไปไม่ต้องเดินค่ะลูก ส่งไปไม่ต้องเดินส่งให้เพื่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นักเรียนดูที่ใบกิจกรรมนะคะ ได้หรือยังคะอ้าวเอาไป ส่งไป กิจกรรมของครูก็คือให้นักเรียนวาดภาพพร้อมบอกหน้าที่ของอวัยวะ อ๋อขอโทษค่ะ ครูขอแก้นิดนึงนะคะ ครูขอแก้ที่สไลด์นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก หน้าที่ของอวัยวะภายนอกเป็นอวัยวะภายในนะคะ อ้าวไม่ใช้เสียงสิริวัฒน์ เขียนชื่อก่อน ภายในนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ให้นักเรียนเปลี่ยนจากคำว่าภายนอกเป็นภายในนะคะ สไลด์เสร็จแล้วนะคะ อย่างภาพข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคุณครู เขียนไว้ให้ว่าให้วาดรูปอะไรคะ ข้อที่หนึ่งวาดรูปอะไรเอ่ย ข้อที่หนึ่งสมอง หนูจำได้ไหมเอ่ยว่าสมองมีลักษณะยังไง หนูก็เขียนหนูก็วาดรูปสมองมาแล้วก็บอกหน้าที่ของสมองนะคะส่วนข้อสองก็เป็น รูปหัวใจหนูก็บอกหน้าที่ของหัวใจมา ข้อสามก็เป็นรูปปอดนะคะหนูก็วาดมาแล้วบอกหน้าที่มาข้อสี่ก็คือตับนะคะ ใบงาน วันนี้เวลาหมดแล้วให้กลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ
ทำไมของหนูภายนอก
ก่อนที่จะจบคุณครูขอสรุปนิดนึงวันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับอวัยวะภายในไป3อย่างคือ1คือ หัวใจหัวใจมีหน้าที่อะไรคะ หัวใจมีหน้าที่ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย2ก็คือ ปอด ปอดมีหน้าที่อะไรคะศิริวัฒน์ ปอดค่ะฟอกเลือดใช่ไหมคะ4ก็คือ3ก็คือตับตับก็มีหน้าที่ สร้างน้ำดีสะสมวิตามินนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ